แฟนคอหนังชาวคอเกม GAMER Movie สวัสดีครับผมนะ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการแฟนคอหนังนะครับผมนะรายการที่จะมาพูดเรื่องหนังกันนี่แหละ เออ ก็คือในช่อง ช่อง GAMER Movie เนี่ยห่างหายกันไปนานการลงคลิปนะ สองอาทิตย์ได้มั้งใช่ไหมที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับผมนะ หรือ Doctor Strange สอง นั่นเองครับผม ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมนะว่าหมอแปลกเนี่ย มันเป็นแนวเวทสายเวทใช่ไหมอืมเดี๋ยวขอพูดถึงภาคแรกก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเปรียบกับภาคแรกให้ฟังกันนะครับ คือภาคแรกตอนผมดูตอนนั้นน่ะ ผมว้าวมากเลยเว้ย ตอนที่ดูภาคแรกอ่ะ คือเป็น ซี จี ที่ยอมรับว่า <laughs> ก็ไม่เคยเห็นนะครับ ผมยอมรับนะครับ จริงๆแล้วเทคนิคการทำ ซี จี ของมิติกระจก แล้วก็ ซี จี ของการบิดเบือนอ่ะ มันไม่ได้ยาก แต่ว่า เออมันแค่ไม่มีคนทำ แล้วไม่เคยมีคนคิดที่จะทำ พอไม่มีคนคิดที่จะทำเนี่ย พอมีคนทำขึ้นมาหนึ่งคนอ่ะ มันเลยว้าวแบบว้าวจัดๆนะครับ ถือว่าเป็นการพลิกโฉมวงการ ซี จี ไหม ใช่ครับ มันคือการพลิกโฉมวงการ ซี จี เลยในหมอแปลกภาคแรก แต่เรื่องนั้นอ่ะ มันคือแนวแฟนตาซี ใช่ มันไม่ใช่แนวไซไฟนะ เป็นแนวแฟนตาซี แต่พอมาดูหมอแปลกภาคสองครับผม ในหมอแปลกภาคสองหรือ Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ย เป็นการเล่าเรื่องราวระหว่าง Doctor Strange และ Wanda ใช่ เป็นเรื่องราวนี้ ซึ่งจะบอกก่อนว่าผู้กำกับคนเก่าที่เขาไม่ได้มากำกับ เพราะว่าความคิดเห็นเขาไม่ตรงกับ Marvel Studio แล้ว Marvel Studio เนี่ยก็เลยได้คว้าผู้กำกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ในตำนานอย่างสไปเบอร์สับถุยสไปเดอร์แมนเวอร์ชันของโทบี้แบ็กไกวก็ได้คว้าตัวผู้กำกับอย่างแซมไรมี่มา พอเขามาได้กำกับแล้วเนี่ย mood tone มันเปลี่ยนไปก็คือสไตล์แก คือเวลาดูหนังของอ่า Doctor Strange อ่ะ ผมมีช่วงแวบหนึ่งจริงแวบหนึ่งที่นึกถึงเมื่อก่อนที่มันเป็นช่วงเวลาเก่าๆ ใช่ เป็นช่วงเวลาเมื่อก่อนสมัยเด็กที่ผมกับพ่อจะไปเลือกอ่าหนังกันที่ร้านเช่าแผ่นซีดีทุกคน เมื่อก่อนผมไม่ได้ดูหนังโรงนะ ผมไม่เคยดูหนังโรงเลยนะตอนเด็กอ่ะ ผมจะดูหนังที่เขาอ่าบันทึกไว้ในแผ่นอะที่ร้านเช่าแผ่นอะเขาเอามาวางให้เช่าหนังกันนะทุกคน กี่วันกี่วันคืนอะผมจำไม่ได้เหมือนกัน สมัยนี้ไม่น่าจะมีแล้วมั้งเนาะใช่ไหม ร้านเช่าหนังเนี่ยเมื่อก่อนคือมันนึกถึงวันวานเก่าๆมันได้ feeling ประมาณนั้นนะด้วยความที่มันได้อารมณ์เป็นหนังสยองขวัญนะครับแล้ว อ่าพอมันได้มันมันมันจะจะอธิบายก่อนว่าหนังสยองขวัญมันไม่ใช่หนังสยองขวัญนะทุกคนเท่าที่ผมดูอ่ะมันจะมีความเป็นแนว horror มีความลุ้นระทึกนะมันไม่ใช่หนังสยองขวัญจ๋าตอนที่ผมดูเนี่ย มันนึกถึง feel นั้นก็คือ feel ที่ ไปซื้อที่ร้านแผ่นซีดีเพราะว่าผมดูสไปเดอร์แมนที่ร้านแผ่นซีดีไงมุมกล้องมันจะคล้ายๆสไปเดอร์แมนของโทบี้แม็กไกวร์เลยทุกคนใช่ เรื่อง ซี จี Marvel ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว ซี จี คือเจ๋งเขามีมาตรฐานของเขา เรื่องของบทก็มาตรฐานเขาแหละดีหนัง Marvel นะครับจะบอกก่อนว่าหนัง Marvel เนี่ยสำหรับผมคือผมเป็นแฟน Marvel มากๆนะครับผมนะ ดูหนัง Marvel ไม่มีเรื่องไหนที่ผมไม่ชอบจะมีแต่ชอบมากหรือชอบน้อยนะครับผมนะหนัง Marvel ผมชอบทุกเรื่อง แต่ว่าจะมีเรื่องนี้ชอบมากกว่าน้อยกว่าเท่านั้นเองแต่ชอบทุกเรื่องนะครับผมนะ เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับผมเรื่องนี้เนี่ยเราจะได้อารมณ์แบบ ประมาณว่า เอ่อหนัง horror thriller ที่เราดูแล้วเราไม่ได้รู้สึกแบบเสียวสันหลังวาบตกกระจาย jump scare แบบว้ายว้ายตลอดทั้งเรื่องอ่ะมันไม่ใช่นะเราก็ยังได้กลิ่นอายของหนังซูเปอร์ฮีโร่ของมาเวลอยู่แหละก็อารมณ์เหมือนชางชีที่เขาบอกว่าจะทำมาเป็นหนังจีนแต่ก็ยังได้กลิ่นอายของมาเวลอยู่อ่ะเอออันนี้ก็เหมือนกันเป็นไม่ใช่หนังสยองขวัญด้วยเท่าที่ผมสัมผัสดูนะมันเป็นหนังแนวลุ้นระทึกมากกว่าตอนที่ดูแล้วเรารู้สึกเหมือนว่าไอ้เชี่ย มาแล้วมันมาแล้วไอ้สิ่งนี้มันกำลังจะมาด้วยเพลงที่บิ้วแบบ คือทุกคนต้องไปดูจริงๆเรื่องนี้แนะนำนะครับเพลงบิ้วดีมากนะครับเสียงดนตรีบิ้วมาเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าไอ้เชี่ยมันเริ่มแล้วมันมาแล้วมันกำลังจะมาแล้วคือผมอยากจะ spoil นะแต่ spoil ไม่ได้มากเออสิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งคือ ไอ้ Doctor Strange ภาคแรกอ่ะ เป็น Doctor Strange ภาคที่ เรามันเป็นเล่าแบบมุมกว้างทุกคนไม่ว่าอีเวนต์ของ Marvel เมื่อก่อนอะอีเวนต์ใหญ่สุดก็ Avenger Infinity War กับ Endgame ละแต่ว่าใน Doctor Strange อะ ในภาคแรกอะ มันจะมีการเล่าหลายกลุ่มหลายตัวละครเล่าเรื่องราวของกลุ่มฝั่งวายร้ายเล่าเรื่องราวของจอมมาบูเล่าเรื่องราวของไอ เขาเรียกว่าอะไรอะไอ คนในสำนักอะไอตัวโกงไอผิวคนที่มีผิวดำอะเออแล้วก็เล่าเรื่องราวของ Ancient One คนในสำนักนะครับเล่าเรื่องราวของโรงพยาบาลเล่าเรื่องราวหลายกลุ่มคนนะครับแต่ยังมีโฟกัสตรงหมอแปลกอยู่แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ย ที่แซมไรมี่กำกับเนี่ย มันมีการเล่าเรื่องราวของ Doctor Strange และ Wanda ที่โฟกัสมากขึ้น เราอย่าคุณอย่าคาดหวังกับคำว่า multiverse คุณคิดอาจจะคิดว่าไอ้เหี้ยมี multiverse มา มีคนจากจักรวาลอื่นมา มันได้ไปท่องจักรวาลนี้จักรวาลนี้ ถ้าพูดถึง multiverse คุณก็จะได้คิดถึงแบบนี้ว่า ความวุ่นวาย ความวายป่วง ความมหาวิบัติบรรลัยกัลป์อะไรพวกนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ในเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse อ่ะ มันมีการจั่วปัญหาแบบ No Way Home อ่ะ จั่วมาปุ๊บ แล้วก็คลายปัญหาได้ง่ายๆ จั่วมาปุ๊บ คลายปัญหาได้ง่ายๆ แบบเหมือนปัญหานี้มันมา แล้วมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายๆ แล้วปัญหาต่อไปมาแก้ไขปัญหาได้ง่ายๆ ผมรู้สึกแบบนี้นะ ผมรู้สึกว่า เนี่ยแหละข้อเสียข้อเสียของเรื่องนี้นะครับผมนะ แล้วก็ด้วยความที่ผมคาดหวังสูงด้วยว่ามันจะเป็นแนวสยองขวัญจ๋าเลยไปดูผมเลย โอ้ผิดหวังเลยคิดว่ามาเวลทำหนังสยองขวัญจริงๆนะ สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ พอได้ดูปุ๊บก็แค่ เออ มันก็แค่แนวลุ้นระทึกอะครับผมนะ เป็นแนวแบบ horror มีความเป็น horror มีความแปลกๆประหลาดๆอะเออ ต่อไปเรื่องของ ยังอยู่ยังอยู่กับบทอยู่นะ นอกจากที่เขาจะจบปัญหาไปง่ายๆแล้วนะครับผมนะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขากระจายบทตัวละครเหมือนกระจายบทตัวละครให้ตัวอื่นได้อาจจะไม่ดีพอด้วยซ้ำนะครับผมนะ เหมือนกับผมรู้สึกว่า มันโฟกัสที่ Doctor Strange กับ Wanda มากไป ใช่ แบบแทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โฟกัสที่ Doctor Strange กับ Wanda จริงๆแล้วสัก หกสิบเจ็ดสิบ ก็ยังดีแล้วที่เหลือก็คือองค์ประกอบอื่นๆ ใช่ไหม เรื่อง multiverse มันก็ต้องนึกถึงเรื่องราวอันตราย แล้วยังมีตัวละครที่ เราคาดหวังและเอามาใช้ได้ไม่คุ้มนะครับผมนะ แล้วก็ พูดถึงความเซอร์ไพรส์ผมไม่เซอร์ไพรส์ครับผม มันจะอารมณ์เหมือน No Way Home อะที่เรา มีความหวังอยู่แล้วว่าสไปเดอร์แมนสามตัวต้องมารวมตัวกันพอเราได้เห็นแล้วเราก็เลยไม่เซอร์ไพรส์นะครับผมนะเราพอเราได้เห็นแล้วมันก็ไม่เซอร์ไพรส์นะเหมือนเราคิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีสไปเดอร์แมนสามตัวมารวมตัวกันเรามีความหวังอยู่แล้วมันเลยไม่เซอร์ไพรส์คนที่จะดูเรื่องหนังของมาเวลทุกเรื่องเลยคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ตามข่าวไม่ตามเชี่ยอะไรเลยเพราะว่า คุณดูแล้วคุณรู้สึกเหมือนผมไหม อ๋อตัวละครนี้มาเรามีความรู้สึกประทับใจนะเหมือนสไปเดอร์แมนสามตัวมาผมไม่ได้เซอร์ไพรส์แต่ผมมีความรู้สึกประทับใจ Marvel Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็เหมือนกันผมรู้สึก ประทับใจแต่ไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่ มีตัวละครนี้เข้ามาโผล่มีตัวละครนี้เข้ามาโผล่ผมจะไม่พูดว่าตัวละครไหนโผล่แต่คุณก็เห็นในข่าวอยู่แล้วใช่ไหม ผมรู้สึกว่าอ่ามาเวลเล่นกับข่าวหลุดมากเกินไป มีคนปล่อยข่าวมากเกินไป แต่เรื่องนี้ก็เป็น fan service นะครับ เป็น fan service ที่ อ่าผู้กำกับตามใจคนดูเลยนะครับผมนะอยากให้ใครเอาเข้ามาก็เอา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 เข้ามาเอาเข้ามา ซึ่ง ผมมองว่ามันไม่เซอร์ไพรส์เออมันมันมันไม่ได้เซอร์ไพรส์แต่มันก็ชอบแหละเออชอบชอบ ส่วนตัวละครของโอ้โหขอขอหลุด spoil นิดนึง ผมขอยอมรับก่อนว่าผมไม่ค่อยได้ตามตัวละครฝั่งของ X-Men สักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะไปตามนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไปตาม เพราะว่าจะดูหลายรอบแล้วแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ดู เดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะไปตามตัวละครฝั่งของ X-Men จริงๆ Wanda กับ Quicksilver เนี่ยก็เป็นฝั่งของ X-Men นะ แต่ว่ามาอยู่ในทีม Avengers แต่มัน มีจุดเชื่อมโยงกับ X-Men อยู่นะครับ แต่ว่าใน เอ็ม ซี ยู มันไม่ได้มีการเชื่อมโยงอะไรกันไหมเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวก็ได้เชื่อมโยงอะไรแต่ว่าอะไรอีกอะ ไม่มีแล้วนะ ส่วนความดีความสำหรับผมมันดีแต่มันยังไม่ perfect นะครับ เรายังไม่รู้สึกว้าว ดูไปแล้ว ความรู้สึกผมเหมือนดู No Way Home อ่ะ เออ ผมก็ ชอบมันนั่นแหละ ชอบมันทำดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ปลื้มอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าคุณดูอย่าไปคิดว่า เฮ้ย กูจะไปดูหนังสยองขวัญของมาเวลเว้ย ฉันจะเข้าไปดูหนังสยองขวัญของมาเวล ไม่ใช่อย่าไปคิดแบบนั้น เราไม่ได้ดูหนังสยองขวัญของมาเวล ให้คุณคิดว่าคุณไปดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับทุกคนแล้วมันจะอินมากๆนะครับ อย่าเป็นมันผมนะที่รู้สึก อ่า มันไม่ได้รู้สึกน่าเบื่อ มันก็สนุกกันแหละ แต่ผมรู้สึกว่ามันง่ายไป บทการเล่าเรื่องมันมันง่าย แต่ว่าถ้าถามความบิ้วความสนุกก็มาตรฐานของมาเวล ถามถึงความลุ้นระทึกก็มาตรฐานของแซมไรมี่เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรตกหล่นไปนอกจากนี้นะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวมาถึงการให้คะแนนกันนะครับผมนะก็ เอ่อ ผมได้หลุด spoil ไปมั่งปะไม่หลุดเนาะเอ้ย หรือว่ากูหลุดวะเฮ้ยผมได้หลุดตัวละครไหนโผล่ไปปะเออขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมหลุด spoil ไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ไปดูกันนะครับผมนะ ถ้าผมหลุด spoil ไปเดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่ชื่อคลิปว่า spoil นะทุกคน ใช่ มาถึงการให้คะแนนครับ ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ ครับผมเอาจริง แปด เต็ม สิบ คะแนนก็ไม่น่าเกลียดนะทุกคน ใช่คะแนนไม่น่าเกลียดเลยคะแนนอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับสำหรับช่องผม หก เจ็ด แปด อะไรเงี้ยคะแนนดีหมดนะครับผมนะ ก็ เออนั่นแหละแปดคะแนนผมให้แปดคะแนน ใช่ผมไม่ได้ให้ตกอะไรไปนอกจากนี้นะครับผมนะ ก็ คนที่มาดูกันแล้วเป็นไงบ้างนะครับ คนที่ดูแล้วนะครับ อย่าคอมเมนต์ spoil นะครับ เด็ดขาดนะครับ ผมไม่อยากให้เผื่อผมไม่ได้ spoil ไงแต่ถ้าผมชื่อคลิปมันหลุดว่า spoil ทุกคนสามารถคอมเมนต์ spoil ได้ใต้คลิปเลยนะ แต่ถ้าชื่อคลิปผม ไม่วงเล็บว่าไม่ spoil ทุกคนห้าม spoil เด็ดขาด เพราะว่าเดี๋ยวคนที่เขาไม่ได้ดูแล้วเขามาดูคลิปนี้แล้วเขาลงไปอ่านคอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil เขานะครับผมนะ จริงๆเห็นคลิปผมชื่อคลิปก็อย่าเพิ่งเข้ามาดูก็ได้ไปดูหนังก่อนนะครับผมนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะสำหรับคลิปใหม่ก็จะลงเรื่อยๆเดี๋ยวมีหนังใหม่ๆก็จะลงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไปละบ๊ายบาย